ในวันที่เมืองศรีเทพประกาศเป็นมรดกโลก แล้วสิ่งของวัตถุล้ำค่าอยู่ที่ไหน นี่คือแผ่นทองคำดุนลายรูปพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ ซึ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอน ศิลปะทวารวดี ขนาด 5.7 คูณ 9.2 เซนติเมตร อายุราวศตวรรษที่ 7 คาดว่านำมาจากเมืองศรีเทพ ประเทศไทย นี่เป็นแผ่นทองคำดุนลายรูปพระจันทร์ประพาสโพธิสัตว์ ก็เป็นแผ่นทองคำอีกชิ้นที่คาดว่านำมาจากเมืองศรีเทพ นี่เป็นศิวลึงค์ที่มีพระพักตร์ของพระศิวะ อายุราวศตวรรษที่ 7 ถึง 8 ความสูง 140 เซนติเมตร ได้มาจากเมืองศรีเทพ ที่มีความสวยงามมาก แม้แต่ในเมืองไทยก็ยังหาศิวลึงค์สมส่วนขนาดนี้ได้ยาก นี่ก็เป็นประติมา